ซื้อกองทุนผ่าน Finnomena สวัสดีค่ะดิย่า แพฑช์นะคะ วันนี้นะคะก็มีสองเหตุผลหลักๆนะคะ ที่เลือกซื้อกองทุนผ่าน Finnomena นะคะ สิ่งแรกค่ะก็คือ Finnomena เนี่ยเขามีกองทุนให้เลือกที่หลากหลายจากหลากหลายบลจ.ด้วยนะคะ และในแต่ละบลจ.เนี่ยก็มีกองทุนที่ให้เราได้เลือกหลากหลายจริงๆ คือถ้าเกิดว่า เราศึกษาข้อมูลไปนะคะ สักระยะหนึ่งเนี่ยแล้วเราลองเข้าไปดูข้อมูลในแต่ละบลจ.ที่เขาบอกว่ามีกองทุนจากหลากหลายบลจ.โน่นนั่นนี่นะคะ เราลองเข้าไปดูจริงๆว่าเขามีกองทุนจากแต่ละบลจ.นั้นจริงหรือเปล่า อันนี้ก็คือพอดิยาศึกษาศึกษาไปนะคะ ลองดูไป ลองเข้าไปดูนะคะ ก็คือทำให้ตัดสินใจได้ว่าโอเค ฉันจะเลือก Finnomena เพราะว่าเขามีจากหลากหลายบลจ.จริงๆ และในแต่ละบลจ.เนี่ยก็มีกองทุนที่หลากหลายจริงๆ ตรงใจของเรานะคะ ตามที่เราอยากจะเลือก อันนี้มันมีข้อดียังไงก็คือ คุณลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะซื้อกองทุนนะคะ จาก สิบบลจ.เนี่ย แต่ในสิบบลจ.แล้วคุณต้องไปสมัครทั้งสิบบลจ.นั้นเนี่ย มันจะวุ่นวายมากขนาดไหนนะคะ ตรงนี้ดิยาก็เลยเลือกที่จะใช้บริการของ Finnomena เพราะว่าเขามีให้เราเลือกได้หลากหลายอยู่ในที่เดียวนะคะ เราไม่ต้องสมัครหลายที่คือสมัครในที่เดียวแล้วสามารถ ใช้บริการจากที่เดียวได้โดยที่ ทำให้เราลดความวุ่นวายในชีวิตเราลงไปได้เยอะมากนะคะ อันนี้ก็คือ อันไหนก็ตามที่ทำให้เรา ลด ความวุ่นวายลงไปหมายความว่าจะทำให้ชีวิตเรามันเลือกอะไรได้ง่ายขึ้นถูกไหมคะ อันนี้ค่ะก็คือที่ดิฉันเลือกโดยส่วนตัวเลยคือมันทำให้ชีวิตง่ายขึ้น ก็ ทำให้ลดความวุ่นวายในชีวิตลง อันนี้คือเป็นเป็นสิ่งที่เลือกเป็นอันดับแรกเลย อย่างที่สองนะคะก็คือ อย่าง Finnomena เนี่ยเขาจะมีบทวิเคราะห์นะคะดีๆออกมาให้เราได้ตัดสินใจเลือกซื้อกองทุน ได้ง่ายขึ้น และมี หน้าตานะคะของบทวิเคราะห์เนี่ยที่ดูง่ายโดยที่เราไม่ต้องมานั่งแบบวิเคราะห์เองเยอะแยะมากมาย คือเขาจะมีแบบเป็นสีสันกระจุกกระจิกน่ารักนะคะ ก็คืออันนี้ค่ะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เราดูง่ายแล้วเขาจะมีการแยกเอาไว้แบบเป็นกรุ๊ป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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้เลือกได้ง่ายขึ้น มันก็เลยลดความวุ่นวายอีกขั้นหนึ่งนะคะ ในการเลือกซื้อกองทุนของดิยาค่ะ สำหรับใครนะคะ ที่กำลังมองหาอยู่ว่า อยากจะซื้อกองทุนนะคะ แล้วก็เลือกซื้อที่ไหนดี ก็ลองเข้าไปศึกษาใน Finnomena ดูได้ก่อนนะคะว่าถูกใจคุณมากแค่ไหน สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจและกด Subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดกับสาระดีๆ ที่เดียจะนำมาแบ่งปันกันอีก สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ